ชายคนนี้ต้องแต่งตัวเป็นตัวตลก เพราะเขาไม่อยากให้คนกลัว เนื่องจากเขามีใบหน้าที่เหมือนกับปีศาจ สาเหตุที่หน้าเขาเป็นแบบนี้ เพราะมีปีศาจอยู่ในร่างของเขา หมอผีได้ยินสิ่งที่เขาเล่าหมอผีจึงหลอกเขา เพื่อจะเอาเขาไปปิดผนึกในกล่อง หมอผีบอกว่าถ้าเขายอมเข้าไปในกล่อง จะทำให้ปีศาจในตัวของเขาหายไป เขาเชื่อสิ่งที่หมอผีบอกเขาจึงยอมเข้าไปในกล่อง แต่เมื่อเขาเข้าไปในกล่องแล้ว หมอผีกลับล็อกกล่องเพื่อไม่ให้เขาออกมาอีก เนื่องจากตัวตลกตัวนี้สามารถทำให้คำขอเป็นจริงได้ แต่ต้องแลกมากับชีวิตของมนุษย์หกคน หมอผีอยากมีลูกชายเอาไว้เลี้ยงแก้เหงา และตัวตลกก็ทำให้คำขอของเขาเป็นจริง หญิงป่วยโรคมะเร็งคนหนึ่งเธอรู้ว่ามีของแบบนี้อยู่ เธอจึงทุ่มเงินจำนวนมากเพื่อซื้อกล่องใบนี้ มีชายคนหนึ่งเอากล่องมาส่งให้เธอในห้องนอนแล้วเขาก็ออกจากห้องไป เมื่อเธอหมุนกล่อง ตัวตลกก็โผล่ออกมา เธอแอบเสียสติเล็กน้อย แต่เมื่อเธอได้สติกลับมา เธอจึงขอพรกับตัวตลกว่า เธออยากหายจากโรคมะเร็ง ในระหว่างชายที่เอากล่องมาส่งกำลังจะลงบันได เขาก็รู้สึกว่ามีเงาบางอย่างผ่านหลังไป เขาจึงหันหลังแล้วเดินไปดู และเขาก็โดนตัวตลกเอาเข้าไปในกล่อง ทำให้กล่องเริ่มหมุน และมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง ตัวหนังสือบนกล่องเริ่มหมุนและเปลี่ยนเป็นเลข 1 ซึ่งเธอต้องหาคนอีกห้าชีวิตมาแลกเพื่อให้คำขอของเธอเป็นจริง